โอ้ตัวโอ้ยเหี้ยคือตัวใหญ่แท้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ขั้นเบ็ดเฮา นี่ อยู่บนนอกบัดนี่ นี่ขั้นเบ็ดเฮา จำนิ่งๆลงไปพุ่นเลย โอ้ยอยู่บนนอก โอ้ใส่ไงอยู่ครับใส่ไงอยู่ โอ้ย น้องเบิ้งคันนี้มีอาการครับ พอดีโยโย่นี่แหละ อยู่บนนอกบัดนี้ ป่าอย่างน้อยนี่ อึ๊บ โอ้โห โอ้โห ปลาข้อปลาข้อตัวนี้อยู่ครับ จุ๊บ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวมิตรรัก เอฟ ซี สุขุสุคนครับวันนี้ผู้บ้าบ้านนอก Station ครับ พาคุณผู้ชมมา ใส่เบ็ดยามเว้นครับนี่ครับเบ็ดเฮาสี่สิบเจ็ดหลางท่อเก้าครับ เนี่ยก็จะเป็นเนี่ยลูกกบ นี่ หนึ่งดังหนึ่งดังอยู่นะครับได้ลูกกบมา กะ สิลองใส่เบิ้งครับตอนนี้เวลาประมาณเกือบเกือบเที่ยงครับห้าโมงครึ่งครับห้าโมงเสาร์ครึ่ง กะสิยามจัก สองรอบครับจักสิได้โตหรือบ่ได้โตเนาะ มากับ รถมอไซค์คู่ใจครับมื้อนี้ ขี่มอไซค์มา กะ มาลองมาเบิ้งมาชมครับเนี่ยก็จะใส่ไปแถวๆนี้แหละครับใส่ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ลงไปแล้วก็ไปใส่ฝั่งพุนครับ พูนทางพุนครับ ฮะ มาลุ้นมาสมมาเชียร์ไปพร้อมๆกันครับเดี๋ยวผมขอใส่เบ็ดก่อนครับนี่เบ็ด ฮะ ใส่เบ็ดแล้วแหละครับ เกือบบ่ายโมงพอดี หลังสุดท้าย ผมใส่เบ็ดช้าครับ นี่ หลังสุดท้ายก็จะเอาหนังยางไม้คั่นไว้ว่าให้เป็นหัวหลังสุดท้ายครับ ฮะ เดี๋ยว พักจังหน่อยครับเดี๋ยวพายามรอบนึงก่อนแล้วก็เดี๋ยวตอนแรกมายามอีกรอบนึงครับ ครับเอามายามเบ็ดครับบัดนี้ โอ้ย ตอนแรกว่าสิยู่ยามครับ ว่าสิยู่ยามฝนปตก ว่าสิเช็คเบ็ดแล้วก็อันนั้นบ่ได้เช็คเลยครับ ฝนตกกันที่มือ จนสี่โมง สี่โมงครึ่งสี่โมงแรงอย่างได้มา อ่ะมาเบิ่งกันครับ สิพอมีโตได้แต้มอยู่อันนี้ทุ่งกุหลาร้องไห้ได้ครับ ทุ่งกุหลาร้องไห้ทุ่งนาบักอย่างกว้างขวางเลย ตอนนี้ฝนก็ยังรินอยู่แย่ๆๆอยู่แหละ ได้กังกันห่มแล้วมาจาม <laughs> เอาสิพอมีโตได้แต้มอยู่บ่ครับ ใส่เป็นเนื้อลูกกบไว้ ฝนตกลิ่นๆนะสินะเป็นตาเอาดีแท้ ยังอยู่ดี โอ้ย สิมีโตได้แต้มสู้เบิ่งมาเนาะมื้อนี้ สัตว์แต่เก้ามองนี้เอาดีแท้เลย หลางนี้ร้อน เฮ้ย อ่าเดี๋ยวครับตามเบ็ดกัน ครับยามมาจน เลยเครื่องละโอ้ ฝนมันตกครับนี่ได้ปลาสองตัว มันบ่ได้ท่ายเบิ้งมันกลับดาวป่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฮะ เอาเบิ้งฝั่งนี้ครับ เหลือเบ็ดอีกประมาณ สาวลางนี่แหละครับ ยามไปเลยเครื่องละเอามาใส่สี่สิบเจ็ดหลัง จักแนวใด ป่าว่ากินเบ็ดว่ามัน ป่าโตบ่ใหญ่แล้วทางนี้ สู้ห้วยทับทันบ่ได้บ่ อึ๊บ เอาสิใส่ไปนำคางป่าอยู่ขาเนี่ยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้ก่อน ขันกิเดกระดาบัด โอ้ เราบ่ได้กินทันแล้วเนี่ยนี่ รุดไปท่องลายอยู่ครับบางหันฝนตกแห้งเลยบ่ได้ท่ายครับเลยเก็บกล้องไว้ ฮะเอาเบิ่งคันแรกทางนี้ นี่ครับ หืม โอ้คันเบ็ดคือไปยังซั่นเนาะบัด ลากเข้าไปพุ่น นี่คันเบ็ดเฮา อยู่บ่เนาะบัดนี้ โอ้อยู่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 ครับอยู่อยู่อยู่ อยู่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  โอ้ตัวใหญ่อยู่นี่ เห็นเลยเนาะบัดนี้ โอ้ โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ โอ้ ถืออยู่ถืออยู่ ถืออยู่ถืออยู่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้โอ้โอ้หลุดหลุดไป หลุดหลุดโอ้อุ้ยคือเกาะมินแท้ นี่ มาแล้วครับ โอ้เจ็ดแปดขีดได้อยู่ตัวนี้ โอ้ย มัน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  โอ้ยเกาะมินเกือบหลุดเกือบบ่ได้นี่ โอ้ย นี่ครับแต้มที่สามครับนี่ถือปากเหนียว ขาสันบ่ได้นี่ ฮะเดี๋ยวเก็บปลากันครับ เอาเบื้องขั้นนี้มีอาการครับ พอดีโยโย่นี่แหละ อยู่บนเนาะบัดนี้ ปลาอย่างน้อย อึ๊บ โอ้โห โอ้โห ปลาข้อปลาข้อตัวนี้อยู่ครับ จุ๊บ นี่แต้มที่สี่มาแล้วครับ เฮ้ยไซส์กำลังพอดีงามๆ เฮ้ย มันมันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้เรานะครับ เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับ มาเบิ่งคันนี้ครับ จักสีอยู่หรือบ่อยู่เด้อบัด นี่ใส่ไปปากท่อพอดีครับ นี่คันเบ็ดเฮา โอ้อยู่อยู่ครับพุ่น นวลนวลอยู่พุ่น พุ่นปลาอยู่พุ่น เดี๋ยวเบิ่งใส่ครับ อยู่บ่เนาะบัดนี้ อึ๊บ จากอยู่ของประยุทธ์ไป โอ้ โอ้ยหลุด หลุดจอยไปจอยโอ้ย อีหลุด โอ้ยตัวบักยังง่ายไปจอย หลุดคามือเลยครับ โอ้ยหลุดตัวหน้าตัวตา เอามาเบิ่งคันนี้ครับ หยุดหยุดอยู่เด้ หยุดหยุดอยู่ครับ โอ้นี่ปลาพี่ โอ้ตัวใหญ่เติบอยู่ครับนี่ โอ้ โอ้โอ้ เดี๋ยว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 ทีเดียวจะหลุดเด้ โอ้ย โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับเนี่ย สี่ห้าขีดแล้วเนี่ย เฮ้ย แต้มที่เจ็ดครับ เฮ้ย เอามันมันครับผม สรุปผลประกอบการครับ เฮ้ ตัวใหญ่อยู่ครับไซโลอยู่ตัวหนึ่ง เอ่อ ได้หกแต้มครับกับดาวป่าไปสามยังบ่ทันได้กับดาวป่าอีกสามครับลุดข้ามืออีกหนึ่ง เฮ้ย อ่ะ เดี๋ยว ก็คือสิเอาเบ็ดไว้ก่อนครับ มื้อค่อยมายามอีกเทื่อนึงเดี๋ยวถ้าตอนแรงถ้าวางๆก็สิออกมาอีก แต่ที่แน่ๆก็คือน่าจะเป็นมื้ออื่นเสาร์ครับ เดี๋ยวมื้อเสาร์มาลุ้นไปพร้อมๆกันครับคุณผู้ชม นะครับ พามายามเบ็ดยามมื้อเช้าครับเมื่อคืนนี้ไม่ได้มายามครับ ฝนตก เมื่อวานนี้ได้ไปหกโต ยามมื้อเช้าสิได้ จักแต้มอยู่บ่นะครับมาเบิ้ง สิอยู่บ่เมื่อวานนี้รุดเป็นรุดนะครับ เดี๋ยวสิ ยามไปนำกูไปนำนะครับ คันแรกมิดซีรีส์ เป็นไงเนาะสิได้พอตัวบ่เนาะตอนเช้า <laughs> มิดซีรีส์มิดซีรีส์ ฝนตกครับ คันที่สอง ลากอยู่ครับ ปอยู่ สิได้พอตัวบ่เนาะสิชนะเมื่อวานนี้ว่าเมื่อวานนี้ได้ไป หกครับหลุดคามือตัวนึง อ่ะเดี๋ยวเก็บเบ็ดไปนำครับ อ่ะครับมาเบิ่งกันต่อครับ เก็บมันแล้วสามสี่หลังครับ มาเบิ่งคันนี้ครับ มุ่นเอเล่ อยู่บนนอกบัดนี้ นี่ครับเบิ่ง เบิ่งก่อเข่าครับมุ่นเอเล่ครับ อุ๊บ โอ้ อยู่บนนอกบัดนี้ อึ๊บ โอ้ตัว โอ้ยเหี้ยคือตัวใหญ่แท้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มากันมากันมากัน โอ้ โอ้ ตัวใหญ่อยู่ครับตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่ โอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ไซส์โลเลยครับตัวนี้ โลกว่าเลยครับ ไซส์โลกว่าเลยครับตัวนี้เอาขึ้นได้บ้าง นกลอยเลยครับโอ้ยไซส์โลเลยครับ โอ้ เฮ้ยคือตัวใหญ่เธอตัวนี้ โอ้ยหมาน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 ครับ มาเด้อขวัญเอ้ย โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเก็บปากนะโอ้ยไซส์เป็นโลเลยครับนี่ซ้ำแขนผมเลยครับ โอ้ยหมานหมานหมานอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับแต้มแรกช่วงเช้ามาแล้วครับ ใส่โลมาโตนึงแล้วครับ จะได้แต้มเพิ่มบ่ เมื่อวานนี้หกเจ็ดโตครับ จิสนะเมื่อวานนี้ได้อยู่บ่ตอนแรกเมื่อวานนี้ได้ อยู่แต่ฝนมันตกครับได้ท้ายน้อยแห้ง มาลุ้นเดียวต่อครับ หลังแรก กี่ดี เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งตัวนี้ตัวนี้ นี่ขั้นเบ็ดเฮา นี่ อยู่บนนอกบัด นี่ขั้นเบ็ดเฮา จำนิ่งๆลงไปพุ่นเลย โอ้อยู่บนนอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยวครับเดี๋ยว ขากล้องก็ลืมเอามาครับ โอ้ใส่ไงอยู่ครับใส่ไงอยู่ โอ้ย โอ้ โอ้ใส่ได้การอยู่ครับ โอ้ แต้มที่สองมาแล้วครับ ใส่ไงอยู่ใส่ไงอยู่ หกเจ็ดขีดได้ตัวนี้ โอ้ย มัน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 แต้มที่สองมาแล้วครับ เฮ้ยจะนับจะนับ เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับ ฮะเบิ่งกันต่อครับ โอ้ขันมันมาแต่เมื่อคืนนี้ ชิถือหลายตัวอยู่ มันหลุดไปกับหลายเติบครับ ยามเบ็ดมา สิบก็หลังละ ตัวนี้ถืออยู่ตัวไม่ใหญ่ตัวนี้ นั่นครับ ถืออยู่ถืออยู่ ปลาข้อน้อยปลาข้อกอก ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ อ่าแต้มที่สามมาแล้วครับผม เฮ้ยกินที่ที่จริงๆหน่อยไหม เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับ สามแต้มแล้วครับสีสนะเมื่อวานนี้ได้อยู่อะ โอ้ผลประกอบการดีแฮงเห็นปลาตัวนี้ใหญ่มัน คันนี้เป็นจังได บ่อยู่คันนี้ เบิ่งคันนี้ครับ โง่ลงงงไปคือเดียวจากสิอยู่บ่อยู่นี่คันเบ็ดเฮา โอ้ บ่อยู่ครับ เฮ้ย รุดทั้งสองหลังเลย โอ้ยเสียดายดิ โอ้ยามเบ็ดจนสิเบ็ดละ ยังบ่ถึกอีก โอ้ยเฮ็ดให้ดีใจตั้งแต่แรกซื่อ ตัวนี้เป็นจังไดครับ ถืออยู่ กับดาวป่าเป็นที่เรียบร้อยครับ โอ้ย นี่ครับ ปลาข้อน้อย ปลาข้อกอก หาเพื่อผมเก็บปลาครับ นี่เพิ่งผลประกอบการครับ กับดาวป่าไปหลายตัวอยู่ครับ ใส่โลกว่าตัวหนึ่ง เจ็ดแปดขีดอีกโอ้ยเอาหมานอยู่หมานอยู่พอได้ แกพอได้พ้นครับ นะมันหมานครับผม